เอาก็สิได้วงกลมแล้วบัดนี้ ใส่แห้งเลยจักหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองบัวสิมครับผม ตามคำขอครับ เฮ็ดวิธีใส่ก้นให้เบิ่งแหน่ก้นตุ้มนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้สิใส่ก้นตุ้มปลากดให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ อันนี้ผมก็สานไว้แล้วครับ ลายคัดตาแหลวครับ พื้นก้นตุ้มปลากดนะครับเด้อ สำหรับท่านใดที่สานลายนี้บ่เป็น ก็เอาลายสองก็ได้เด้อครับเด้อสานลายสอง หรือว่าลายคัดก็ได้ครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลา เฮาไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเลยครับเด้อ ถ้าคลิปมันยาว ผมก็ขออนุญาตตัดเป็น2 EP นะครับเด้อ มาเริ่มขั้นตอนนะครับเด้อ อุปกรณ์เฮานะครับ ให้เตรียมไม้ครับ นี่ครับ ไปสองอันนะครับเด้อ ไม้เศษไม้บางๆเฮาเนี่ยแหละครับนะครับ สองอัน ความยาวกัน นะครับให้มันยาวเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิมาตัดออกอีกทีนึงครับ กาเมจิกพร้อมครับหรือปากกาธรรมดาก็ได้ครับเด้อ เมจิกมันสิเห็นชัด คือวิธีใส่ของเพิ่นก็มี2วิธีนะครับเด้ออันดับแรกเฮาวัดขนาด ก้นตุ้มนะครับ คือผู้เฒ่าเพิ่นสิใส่นะครับ ให้เฮาวัดเอาข้างในเพิ่นสิเอาตั้งขอบ ตุ้มที่เฮาขอบแล้วนะครับ นี่ครับ ซึ่ง ของผมสิบ่เฮ็ดจังซั่นเลยครับเด้อ ผมว่ามันสิใส่งา ยากครับบ่งามแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่เพื่อว่าใส่ขอบตุ้มตัวนี้เป็นตัวรับน้ำหนักครับแต่ของผมว่าป่ามันบ่ถืกหลายปานนั้นนะครับทุกมื้อนี้ ผมสิวัดเอาขอบตุ้มนะครับ ขอบไม้ที่เฮาขอบนะครับ เฮาก็วัดเลยครับ สมมุติเฮาวัดทางนี้นะครับ เฮาก็มาร์กไว้ นะครับ มาร์กไว้ แล้วอีกด้านหนึ่ง วัดจังซี่ครับเมื่อกี้เขาวัดทางนี้ บัดนี้เขาวัดทางนี้ครับอีกตัวหนึ่งครับ ครับผมวัดเอาขอบมันด้วยครับเลย แล้วก็เอามาวัดกันเบิ่งครับ นี่ครับ เอามาวัดกันเบิ่งว่ามันทอกันบ่ครับ เห็นบ่ครับ มันบ่ทอกันครับ ถ้ามันบ่ทอกัน กะเอาหม่องกลางครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เฮาวัดที่แรก อันนี้วัดที่สอง เฮากะเอากลางครับ นี่ครับ ซึ่งเฮาจะเอาตัวนี้เป็นแบบครับ ตัวเฮากะกลางนะครับ ตัวนี้เฮากะบ่เอาเลยครับเด้อ ถิ่มไปเลย เอาตัวนี้บาดนี้ครับ นี่ครับ เฮาก็ตัดเลยครับ บาดนี้ครับ เมื่อเฮาได้จังซี่แล้ว เฮาก็มาแบ่งครึ่งครับ นี่ครับ ตัวที่เฮาเอาเป็นแบบนะครับ เฮามาแบ่งครึ่งครับ พอแบ่งครึ่งแล้วนะครับเด้อ เฮาก็หาตะปูมาครับ ซึ่งของผมมันบ่มีตะปูใหญ่นะครับ ตะปูน้อย <laughs> เอาตะปูน้อยเฮ็ด เฮาก็ตอกตะปูใส่ครับ ตอกตะปูใส่จังซี่ครับ เฮาก็เอาตะปูตั้งใส่เฮา นี่ครับ วัดให้มันได้ครับ ก้นตุ้มครับ เบิ่งว่ามันได้บ่ครับ นะครับ เพื่อเฮาสิหมุนเป็นวงกลมครับ นะครับเด้อ แล้วเฮาก็สิขีดครับทีนี้ ครับ เฮาก็สิได้วงกลมแล้วบัดนี้ เฮาก็สิตัดทีนี้ครับ วิธีตัดเฮาก็หาเอาไม้หรือหยังมารองนะครับเด้อ นี่ครับ ตัวนี้ก็ถอดออกไปเลยก็ได้ครับ นี่ครับ เฮาก็สิตัดตามฮอยอันนี้แหละครับ ฮอยกลมครับ ซึ่ง ถ้าผู้ใดย่าน มันหลุดออกครับ ตอกหลุดออก เฮาก็เอาน้ำโรยตามขอบอันนี้มันครับ เพราะว่ามันถืกน้ำมันสิติดกันแน่น มันสิเหนียวครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำโรยก่อนเด้อครับเด้อ ครับ ใส่น้ำจักหน่อย เพื่อบ่ให้มันขยับออก ใส่น้ำมันสิเหนียวติดกันดีครับ บ่ลื่นครับ เฮาก็หาไม้หาเขียงหาอิหยังนะครับ มาฮองครับ เฮาตัดตามฮอยนี่เลยนะครับเด้อ บัดนี้เด้อ นะครับ ถ้าไผบ่มีอันนั้นก็ใส่ผ้านี่ครับ นี่ครับ เฮาก็ตัดตามฮอยอันนี้เฮานี่ครับ นะครับ เดี๋ยว ถ้าไผมีกรรไกรครับ ถ้ามันคมนะครับเด้อ กรรไกรก็ได้ครับ นี่ครับ ใส่แฮงหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ กรรไกรก็ได้ครับ แต่ว่าออกแฮงนิดหน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดให้แล้วก่อนเด้อครับเด้อ ครับ หลังจากที่เฮาตัดเรียบร้อยแล้วครับเด้อ เฮาก็มาลองใส่เบิ่งครับ อันนี้ผมตัดเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ เฮาก็มาลองใส่เบิ่งครับ มาร์กไว้จุด มาร์กไว้นำครับ เพื่อมันสิบ่หลงว่าเวลาตอนใส่นะครับ เฮามาลองใส่เบิ่งครับ ถ้ามันบ่ได้ เฮาก็ค่อยตัดออกทีละหน่อยทีละหน่อยให้มันได้ครับ อย่างผมนี่ตัดออกเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ เฮาก็มาลองใส่เบิ่ง พอมันได้จั่งซี้แล้วบัดนี้ เฮาก็สิมาขอบครับบัดนี้ครับ วิธีการขอบก็ขอบธรรมดานะครับ บ่ยุ่งยากอิหยังครับ ขอบล่างให้เอาใหญ่ได้เลยครับ ขอบบนน้อยครับ ครับ เฮาก็วัดให้มันพอดีจั่งซี้นะครับเด้อ ให้วัดพอดีครับ อันนี้เฮาก็ขอบ เดี๋ยวตอนขอบผมสิบ่ขอบให้เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวขอบแล้ว ผมจั่งสิให้เบิ่งเด้อครับ บัดนี้เด้อ ขออนุญาตขอบก่อนครับ วิธีการขอบเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผมให้เบิ่งก็บ่ยากครับ เหลาไม้กลมๆ นะครับ มาสองอันนะ ไว้สองฝั่งครับ สองฝั่งจั่งซี้ครับ นี่ฝั่งนี้ อันนี้ก็สิเป็น นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ จั่งซี้ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นสิใส่หม่องกลางอยู่ เฮาบ่ต้องใส่ มันยากครับ นี่ครับ ขอบจั่งซี้ครับ ขอบทั้งก้นทั้งนอกนี่ครับ นี่ลักษณะจั่งซี้ ขอบที่อยู่ข้างนอกนี่ให้เอาใหญ่ ให้ก็ได้ครับ แต่ว่าขอบที่อยู่ทางในทางนี้ครับ บ่ต้องเอาใหญ่หลายครับ เอาลดหลั่นกันลงมาครับ เพราะว่าเฮาสิใส่งาแล้วมันสิใส่บ่งาม ใส่แล้วมันยากครับ แนวที่ขอบก็ ของผมเป็นเข็มหยิบกระสอบนะครับ มันจะใหญ่แน่ ถ้าผู้ใดมีก้านร่มนะครับ มันก็สิน้อยกว่านี้ เอามาตัดปลายแล้วก็ฝนเอานะครับ ก็ เป็นว่าขอบแล้วเรียบร้อยแล้วครับเด้อ บัดนี้ให้เบิ่งเนี่ยครับ หลังจากขอบแล้วครับ พอได้จังซี่แล้ว บัดนี้เฮาก็สิเอาไปใส่ครับ เบิ่งวิธีการใส่ครับ บัดนี้ครับ ก็สิมาใส่นะครับ คุมมันนะครับ บัดนี้มาเบิ่งวิธีการใส่คุมมันครับ เฮาก็เอาอันนี้เข้าไปใส่นะครับ แล้วเฮาก็เอาปากกาเมจิกหรือหยังแต้มไว้นี่ครับ ตรงขอบปากงาเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอบปากงาล่ะ หมายไว้ครับ จะหมายข้างในไปนะครับ นี่ผมหมายข้างนอกแล้วก็มาขีดข้างในอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ปากงา นี่ครับ มองนี่ ทีนี้เวลาเฮาใส่คุมครับ ให้วัดจากขอบปากงาออกมาทางนี้ 5 เซนครับ ฝั่งนี้ก็วัดออกมา 5 เซนครับ นะครับ เฮาก็เอาขอบตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ขอบสุดมัน ตั้งให้อยู่ระดับแนวกันกับ ครับ ขอบตุ้มจังซี่ครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็มัดติดไว้เลยครับ เดี๋ยววิธีการมัดเด้อครับเด้อ บัดนี้เด้อ คือบ่มีหยังหลายครับ แค่มัดให้มันอยู่ก็พอแล้วครับ เฮาก็จ่อก้นมันมัดใส่จังซี่ครับ มัดใส่กับก้นมันเลยครับ มัดจั่งใดก็ได้ครับ ให้อยู่ครับ นี่ครับ ผมมัดแค่สามเองนะครับเด้อ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ มัด หนึ่ง สอง แล้วก็สามครับ นะครับ อยู่แล้วครับ คือไผสิมัดหม่องนี้อีกหนึ่งนี่ก็ได้แล้วครับ เพื่อความแข็งแรง กับฝั่งนี้อีกหม่องหนึ่งนะครับ แต่ผมมัดแค่นี้ผมก็ว่ามันก็โอเคพออยู่แล้วครับ นะครับ เฮาก็สิได้แล้วครับเนี่ย เรียบร้อย เวลาใส่บัดนี้ครับ วัดจากนี่มา 5 เซนมาร์กไว้ วัดมาทางนี้ 5 เซนก็มาร์กไว้ หม่องที่เฮามาร์กไว้นะครับ จากปลางามใน 5 เซนนะครับ ทางนี้ก็ 5 เซน ซึ่งเฮาก็มาร์กในนี้ไว้แล้วนะครับ หม่องขอบอันนี้ครับ เล็งซื่อพอดีครับ ทีนี้มาเบิ่งวิธีใส่นะครับ เฮาใส่เข้าไปจั่งซี้แล้วบัดนี้ นี่ครับ เฮาก็ใส่คือกันกับเฮาขอบนี่แหละครับ แต่ให้ใส่ทางหน้างาก่อนนะครับเด้อ เพื่อว่าเทื่อมันหลวมมันจั่งสิบ่ได้ดึงไปข้างหลังล่ะ นี่ ผูกเลยครับ ครับ มาเรื่อยๆครับ เว้นประมาณจัก 3 นิ้วมือเนี่ยครับ ก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม ตอกข้าง 3 เซนก็ได้ครับ บ่ต้องถี่หลายก็ได้ครับ เวลาแทงก็แทงขึ้นมาใส่นี่ครับ เส้นตอกสานเฮานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงช่องนะครับ นี่ก็อยู่แล้วครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ็ดมาสามข้อก่อนเด้อครับเด้อ บัดนี้เฮาก็ถอดเอาเส้นใหม่ครับ มาใส่ฝั่งนี้ก่อนครับ คือดึงไว้ก่อน หรือผู้ใดสิผูกไว้ซื่อๆก็ได้ครับ ย้านมันขยับมาฝั่งนี้หลายโพดครับ ให้ทางหน้ามันติดหน้างานี่ ติดขอบเป็นดีที่สุดครับ มันจั่งสิใส่ง่ายครับ ฝั่งนี้ก็คือกันครับ ใส่ไว้ก่อนครับ นี่ครับ เฮาก็สิเฮ็ดให้มันมารอบจอดกันไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ซึ่งผมถนัดข้างขวา มาเฮ็ดข้างนี้ก่อนครับ แล้วคืนมาพี้ครับ จอดกัน ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ แล้วหม่องนี้ นี่ครับ สิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แต่ผมสิใส่อันหนึ่งอยู่นี่ครับ อยู่กลางนี่ครับ นี่ครับ แต่ยังบ่ทันได้ใส่นะครับ สิเอาเชือกที่มันมีขนาดน้อยแหน่ใส่ครับ เพื่อมันบ่ใหญ่หลายครับ เพื่อมันบ่เฮ็ดให้ด้ายมันใหญ่แล้วย้านปลามันตื้นด้ายครับ แต่อันนี้เอาด้ายใหญ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดให้มันแล้วเด้อครับเด้อบัดนี้ คือถ้าเราเฮ็ด จากนี้มาถึงนี่ก็แล้วแล้ว แล้วก็มาใส่อันนี้ หม่องหนึ่งมัดหม่องนี้บ่ให้มันขยับนะครับ มัดติดกับขอบคือกันกับตัวนี้นะครับ แต่เอาด้ายน้อยแน่ ด้ายน้อยลดขนาดลงมาแน่ครับ ก็ถือว่าแล้วแล้วเด้อครับ วิธีใส่ ก้นตุ้มปลากดกับคุ้มครับ เดี๋ยวทีนี้ผมขออนุญาตเฮ็ดให้แล้วนะครับเด้อ เรียบร้อยครับ อันนี้ครับ ก้นตุ้มปลากดเฮาครับ พร้อมที่สิใส่งา แล้วก็ออกล่าปลากดได้ครับ ให้เบิ่งข้างในครับ ครับ เรียบร้อยครับ ข้างในเฮาก็ได้ครับ นะครับ ส่ำนี้ก็พร้อมสิใส่งา แล้วก็ออกล่าปลากดได้แล้วครับ เรียบร้อยครับผม สำหรับก้นตุ้มปลากด แล้วก็วิธีใส่งาในครับ ก็หวังว่าคือสิพอเข้าใจนะครับเด้อ ถ้าบ่เข้าใจแนวใดก็เม้นมาถามใต้คลิปได้ครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปตอบเด้อ หรือว่าอยากสิให้เฮ็ดอีหยังให้เบิ่งก็แนะนำมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับ FC เพิ่นแนะนำมาครับ ก็ลืมคิดไปว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งครับ ความจริงก็คือตั้งใจสิเฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่ว่าที่สาน ตั้งแต่สานทีแรกเลยครับ สานทีแรกจนแล้วพร้อมใส่ แต่ว่าทีนี้ยังบ่มีเวลาแล้วก็ไม้ก็ยังบ่มีครับ <laughs> ผมไปขอนำเพิ่น เพิ่นก็ว่าไปเอาโลดเพิ่นว่า แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังยุ่งยากนำข้าวนำน้ำอยู่ครับ นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ คันมันยาวผมสิตัดเป็นสองคลิป ถ้ามันบ่ยาวหลายก็จบในคลิปเดียว สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชม แต่ก็อย่าลืมครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ ให้มันฮอด 10,000 ซับไวๆ <laughs> คือสิเหลืออีกโดนนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม